สวัสดีจ้าไปเดี๋ยวเราพาไปดู ร้านขายซาลาเปา นะคะ หรือว่าซาลาเปานั่นเอง ร้านนี้เขาขายอาหารเช้าเหมือนกันนะเนี่ย อะ ไปดูกันว่าร้านนี้อยู่ตรงไหน เราจะได้กินหรือเปล่า เพราะตอนนี้มัน 14 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะต้อง ไปทำงานตอน อ่า กี่โมงอะ ตอน 11 โมงไต้หวันตอนนี้ไต้หวันคือ 10 โมง 10 กว่านาทีแล้วนะ 14 15 นาทีแล้ว นะ เนี่ยร้านจะอยู่แถวๆนี้นะจ๊ะ เดินออกมาจากหงโหลนะ หรือว่าตึกแดง นะทุกคน สวัสดีทุกๆคนจ้า ไปเดี๋ยวพาเดินไปดู ไปเดินดูร้านซาลาเปานะไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะหรือเปล่า จะได้กินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วย นะจ๊ะ อืม น่าจะไม่ทันละ เออ อืม ดูก่อนว่านางปิดหรือยัง นางน่าจะยังไม่ปิดนะ สวัสดีทุกๆคนจ้า ร้านอยู่ตรงนี้นะ 你好。นี่นะ我要一个小笼包。啊，内用，对。好，谢谢。ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ 谢谢。เดี๋ยวเรามารอที่นั่งก่อน เก็บตังค์แป๊บนึง สวัสดีทุกๆคนจ้า มากิน จ้ะ เดี๋ยวเรารอก่อนเขาบอกว่าอีก5 นาที5 นาที ร้านอยู่ตรงนั้น นะ แป๊บนึงแป๊บนึง เขากำลังอุ่นอยู่ไงเพราะว่าเขาซื้อมาแล้วเขาก็ต้องอุ่นนะคะ สวัสดีทุกๆคนจ้า เขาซื้อมาแล้วเขาก็ต้องอุ่นก่อนนะคะตอนนี้เรากำลังอุ่น เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะ ตอนนี้อยู่ข้างหลังซีเหมือนนะคะอยู่ร้านเขาจะอยู่ข้างหลังซีเหมือน อืมตรงเนี้ยนักท่องเที่ยวเยอะ เออ คนจะพักแถวนี้กันเยอะนะคะ เพราะว่ามันเดินทางสะดวกไง ไปไหนมาไหนสะดวก นะคะ ไปของเราหรือยัง ไปดูก่อนนะคะจะถึงของเราหรือยังไปดูก่อน จะเป็นแบบนี้ ซาลาเปา ซาลาเปา เขาเรียกว่า อั่งเปานะคะ อั่งเปา หรือว่าเสี่ยวหลงเปานั่นเอง นี่ เราจะนึ่งก่อนนะคะ นึ่งก่อน แบบนี้ ๆ รออยู่ รออยู่ ใกล้จะถึงเราแล้ว 16 เนี่ยนะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนั้นเขาเรียกว่า มันจะเป็น เซาม่ายนะคะ เซาม่าย หรือว่าขนมจีบอะ เออ ขนมจีบบ้านเขาอะ ร้านนี้เขาจะอยู่ข้างหลังตึกแดงนะคะ ข้างหลังตึกแดง ใครอยากจะกินก็เดินเข้ามาได้นะ เดินเข้ามาที่ตึกแดงได้ ร้านเขาชื่อว่าร้านเหลียวเสี่ยวตังเปานะคะ เหลียงตังเปา รอก่อน รอก่อน ตอนนั้นมากินไม่ได้กินที่นี่ ซื้อกลับไป กลับไปกินที่บ้าน เออ อะฮะ 谢谢 可以 จะเป็นแบบนี้ มาแล้ว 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 เดี๋ยวไปเอาซอสก่อน ไปเอาซอสก่อน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปเอาซอสก่อน มันจะมีซอสพริกนะ ซอสพริก หรือว่าจะเอาเป็น เอาชู่ดีกว่า ซอส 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 นะคะ มา เออ วางก่อน มา มันไม่เห็นนะทุกคน วางก่อน วาง วางกล้อง วางกล้อง วางกล้องไม่ได้ กดไลค์แล้วครับ ขอบคุณครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันต้องใส่กับซอสเขา ขิงนะ ขิง โอ้ย มันจะมีน้ำซุปอยู่ข้างในนะคะ เละ อร่อยมากทุกคน เขาเรียกว่า เสือทางเปานะ หรือว่าที่เราจะเรียกว่าเสี่ยวหลงเปานั่นเอง นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เอาจริง ๆ ไม่ต้องจิ้มซอสก็ได้นะ กินเลยก็ได้ อร่อย อร่อยมาก เออ หัว สวัสดีทุก ๆ วันนะคะ มากินเสี่ยวหลงเปา อร่อยมาก เป็นแบบนี้ ข้างในมันจะมีน้ำ ๆ อยู่นะคะ เขาเรียกว่า อั่งเปา อั่งเปา อร่อยทุกคน อืม น้ำซุปมันหล่น <chuckles> สวยตั่งเปาค่ะ สวยตั่งเปา เสี่ยวหลงเปา เพื่อนถามว่ารับประทานอิหยังครับ เออ อร่อยเนาะ กินเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเสี่ยวหลงเปานะคะ หรือว่าส่วยถังเปา อาจจะกินแล้วนะ มันเหลือลูกสุดท้ายแล้ว อร่อยมากทุกคน มันยังมีน้ำซุปอยู่ข้างในด้วยนะ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเก็บของก่อน เรียบร้อยแล้ว กินหมดแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูร้านเขาว่าร้านเขาเป็นยังไง จะได้เอาขยะไปทิ้งด้วย ไป ร้านเขาเป็นแบบนี้นะ เห็นร้านเขาไหมคะ? ร้านเขาน่ารักมาก ร้านอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปทำงานแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงบ่ายๆนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ